วันนี้จะมาบอกวิธีตั้งเป้าหมายกันค่ะทุกคน อ่า วิธีตั้งเป้าหมาย อันนี้ในแบบฉบับของพี่เนาะ หรือใครจะลองไปทำตามดูก็ได้นะ ให้เราเขียนออกมาให้เห็นภาพก่อนนะคะว่า ตอนนี้เราทำอาชีพอะไร ได้เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วเขียนความสามารถของตัวเองออกมาว่าเราทำอะไรเป็นบ้าง เราถนัดอะไรที่สุด เรารักอะไรที่สุด ที่พี่ให้เขียนออกมาเพราะว่าเราจะได้มองเห็นตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เนาะ อ่ะ อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ อยากทำงานแบบไหน อ่ะ พี่สมมุติ ยกตัวอย่างตัวพี่เองแล้วกันแบบง่ายๆนะคะ ข้อแรก พี่เขียนว่า ได้เงินเดือนสัก ห้าหมื่นอัพเนี่ย พี่ก็โอเคแหละ ถูกไหม เราอยู่บ้านนอกไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมายนะคะ เก็บสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่ทีมงานพี่เก่งมากเลยนะ บางคนแบบสมมุติได้เงินเดือนหมื่นห้าบางคนอะเก็บได้เป็นหมื่นนะทุกคน แต่ส่วนน้อยมากๆแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่หลายๆคนนะคะในปัจจุบันที่มาทำงานกับพี่อะตกงานไม่มีตังค์ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร อันนี้พี่ guideline ให้เนาะอ่ะเมื่อเราเขียน list ออกมาแล้วอ่ะเริ่มจากพี่ก่อนนะ พี่ก็ขอเงินเดือนอ่ะไม่อย่าพูดคำว่าขอ เดี๋ยวเรื่องพลังคำพูดเดี๋ยวมีอีกนะคะทุกคน คือเขียนออกมาว่า พี่ต้องการมีเงินเดือน หมื่นห้า อัพ หมายถึงว่า หมื่นห้า บวกขึ้นไป เอาที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงแล้วเราเชื่อว่าเราสามารถทำได้ มันเป็นไปได้ แล้วก็ต้องการทำงานที่อยู่ในพื้นที่บ้านของตัวเองนะคะอ่ะเราจะได้มีความสุขอยู่ได้อยู่กับครอบครัวด้วย มีเวลาพักผ่อนด้วย มีเวลาใช้ชีวิตด้วยเนาะ ก็ไปรับจ็อบแล้วก็แบบกลับมาก็มีเวลาพักได้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วที่สำคัญมันจะต้องมีรายได้ทางที่สอง สาม สี่เข้ามา พอพี่ไปโรงเรียนคอร์สการเงินมาค่ะทุกคน รายได้ทางเดียวไม่พอ เพราะรายได้ทางเดียวเท่ากับว่าเรากินเราใช้คนเดียวถูกไหม ถ้าคนใช้ไม่เป็นหรือใครมีหนี้อยู่มันจะไม่เหลือค่ะทุกคน แต่จริงๆแล้วการเงินอ่ะมันต้องเก็บก่อนใช้ เพราะคนที่ไม่มีเงินเหลือคือใช้ก่อนเก็บ อ่ะ อันนี้ก็สำคัญนะ ทีนี้ อ่า พี่ก็มาคิดว่ามันจะมีงานอะไรวะที่แบบไม่ต้องตากแดดตากฝน เพราะสมัยก่อนอ่ะพี่เป็นแม่ค้าถูกไหม พอไปขายของเนี่ยแล้วพี่ขายผัดไทยหอยทอดแม่ค้าตอนเย็น ผัดไทยหอยทอดมันจะต้องขายตอนเย็นถูกปะ พี่ก็บอกคิดว่าเฮ้ยมันจะมีอาชีพอะไรที่แบบเราไม่ต้องตากแดดตากฝนแล้วไม่ต้องยืนเยอะเดินเยอะหรือยกอะไรหนักๆอ่ะซึ่ง คือตามหลักความจริงอะ <laughs> กูแก่แล้ว กูจะไปทำอะไรอย่างนั้นไหว ถูกไหม ในวัยสี่สิบบวกอย่างพวกเราอะจะไปทำอะไรได้ นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าในทริคต่อไปเนาะว่า พอเริ่มเขียน list ออกมาแล้ว แล้วเราเปิด Facebook ดูเนี่ย กระบวนการทางจิตวิทยานะคะทุกคน เมื่อเราเขียน list ออกมาแล้วเราอ่านมัน มันจะเข้าไปอยู่ใต้สำนึก และพอเราเปิด Facebook มาค่ะ พี่ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูไป แล้วพี่ก็ถามว่าตัวเองถนัดอะไร พี่ขายของขายผัดไทยหอยทอดมา สิบเจ็ด ปี พี่ก็นึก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 ย้อนย้อนไปสมัยเป็นเด็กเลย โอ้ กูอยู่กับคนแก่มาตลอดชีวิต <laughs> อย่างน้อยๆกูดูแลคนแก่ได้ถูกไหม พี่ก็คือตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันมีงานแบบอาชีพแบบเฝ้าไข้หรือดูแลคนป่วยผู้สูงอายุ พี่ก็ลองไปพิมพ์หาใน Facebook ทุกคน รับดูแลคนป่วย หรือเฝ้าคนแก่อะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วมันก็มีขึ้นมาแบบเป็นกลุ่มงานปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย คือแต่ก่อนที่พี่จะ search หาเนี่ย พี่เรียนการตลาดออนไลน์ พี่เรียนการสร้าง personal branding มาแล้ว เรียนเรื่องจิตวิทยามาแล้ว ทุกคน อันนี้คือการเตรียมตัวเบื้องต้น แล้วพอพี่แบบ เฮ้ย แนวคิดมันได้ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาจะเรียกว่า mindset พอเราปรับ mindset ได้ เราเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วพอเราเหมือนกับว่าเราเตรียมภาชนะที่พร้อมจะรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆแล้วอะมันจะมี อ่า เขาเรียกแรงดึงดูดสิ่งนั้นอะเข้ามาหาเรา นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่มาเจออาชีพนี้แล้วก็ทำจนปัจจุบัน ตอนนี้ก็คือไม่อยากออกแดดเลย <laughs> เพราะว่ามันร้อน ใครมีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ ไลน์ Open Chat ไว้ให้ไปเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ทุกเรื่องเดี๋ยวพี่ตอบเอง แล้วเจอกันนะคะ